โอ้ย รับได้ตัว
อาสิรับถึงหมอนมาซ่อนถึงนี้คือว่านั่น
เออ นี่ล่ะ เพิ่นว่า
ไปได้เปีย
อันฟันเฮียไว้หลายลำข้างตา ข่อยลงมาเขาไว้หลายมื้อว่าเจ้าสิมาซั่นเด้
ว่าสิมาแต่หมู่บ้านนี่ คันมันธรรมดาว่าสิมาแต่หมู่บ้าน แต่ว่ามันทันฮอดเลิก มื้อนี้เลิกงามยามดีมาฮอดแล้ว
คันมาแล้วก็คันสิมาค้ำมาคูณ คันสิมาคูณค้ำเสมอคูณเก้ากอ คันสิมาคูณค้ำเสมอย่อเก้ายอด คันสิมาขอดฝันนำข่อยบ่ว่าหยัง เชิญสละ
ขอบคุณเป็น
มีแนวแลกเขาบ่ แลกเขาบ่
เสียเข้าไปเลยบ่ เฮาลุยลุย เฮาลุยลุยลุย
เชิญนะเสียพระเจ้าค่ะ
เป็นจังได๋ล่ะบาดนี้
ล้างตีนตัว
เอาแม่เอ้ย
อย่าฟังโทรมา กำลังงานอยู่
โอ้ย ไม่ย่องไปล้างนี่ ล้างก็ได้เสียเงินนี่เด้
เดี๋ยวให้แม่เล่า
ให้พี่เก้นตัวล้างเอาพี่ไอ้
เจ้าเจ้า เออ เอาซองสิคะ ถ้าไม่ได้ซองฉันไม่ให้เข้านะคะ
อะไรมีอะไรอีก มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างแม่ มีอะไรบ้าง
มีแค่นั้นแหละ
อ๋อ มีอะไรที่จะขาดได้นี่
เช็ค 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 เช็ค
โอ้ย
เอาเสียงเพลงครับ เสียงเพลง ก่อน ก่อนนะครับ พอได้ยินผมบ่ ฟังเสียงเพลง ฟังเพลง
ว้าย มันคือข่าวยากแท้ มันปูจะเป็นยังล่ะ เอา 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 ลุยเนาะ อ้าว อ้าว
เจ้าบ่าวไปก่อนตัว เจ้าบ่าวตัว
โอ้ มาหลายประตูเลย
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวจังไง
อิติปิโสภะคะวา เสายาตายามดี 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 ยาตายามดี ยามพระคันชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ทุติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา เสายาตายามดี ยามพระคันชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ตติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา เสายากายามดี ยามพระคำชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ยกมือขึ้นใส่หัว ไป เข้าไปนั่น ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอาขันให้เจ้าบ่าวถือ ใส่นี่ ใส่
เปิดประตู ประตู เปิดนั่งเนี่ย จะได้เปิดไหมเนี่ย ประตูสอง เดี๋ยวเปิดทีหลัง เปิดไหมนี่ เปิดไหมนี่ เปิดให้ไหม เปิดให้นะคะ เปิด
ทำไมมันเปิดไปจ้า
ลงทุนหลาย
เวทีลงทุนเยอะ
เราต้องเปิดเพื่อจะเข้าไปกิน
ไอ้มาพอหรือยัง เยอะ ของตังนะ เรียกออก
เอาลุยแล้ว
นี่ซองเยอะ อันนี้ไม่เท่าได้ ซองเยอะ
ไม่เท่านะ
ซองเยอะ ซองเยอะ ใส่มาเท่ากันไม่ดีนะ
เปิด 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 เราต้องเกียรติ
ต้องให้เกียรตินะครับ ซองเยอะ ประเพณีบ้านเราเป็นอย่างนี้
เปิด
ค่ะ ต้องมาตั้งตัวก่อนค่ะ มาตั้งตัวก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาตัววางพานก่อนนะคะ นี่ นี่ที่เพิ่นแต่ง